สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพาไปกินชาบูเสียบไม้ร้าน ลับสงขลานะครับผมก็ไม่ลับหรอก แต่ก็คือว่า ดึกๆเนี่ยผมกับแฟนเนี่ยก็จะฝากท้องเป็นประจำนะครับผมกับร้านนี้นะครับผมเพราะว่า ตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรกินนะครับทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็คือไม่เซเว่นก็ ร้านที่ยังเปิดอยู่นะครับผมแต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยจะโดนใจเราเท่าไหร่หรอกทุกคนแถม เซเว่นบางทีก็เบื่อๆทุกคนมันก็เดิมๆอ่ะ วันนี้ก็เลยมีร้านใหม่มาแนะนำทุกคนที่ตัวผมเองนี่ก็ซื้อประจำอยู่แล้วนะครับผม นอกจากจะรีวิวร้านตัวเองแล้วก็รีวิวร้านคนอื่นบ้างนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวพากันไปเลยนะครับผมไปกันเลย ขับมาได้ครึ่งทางแล้ว เลี้ยวซ้ายซะหน่อย go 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 ใกล้ถึงแล้ว <coughs> นี่นะครับทุกคน ก็ถ้าเด็กสงขลาก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมกลางค่ำกลางคืนไม่ค่อยมีของกินหรอกทุกคน เนี่ยอ่ะถึงแล้ว เว
โอ้ยร้านเขาเปิดว่ะ เอ๊ะร้านเขาเปิด นี่เจอแล้วจอด กินอันไหนดี
มี เอานี่ไง เอาอะไรจ๊ะ
เธอหยิบของเธอก่อนสิ
ทำไมไม่หยิบเอง แล้วก็
เธอบอกให้ถ่าย
สาหร่าย ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
เธอหยิบดีกว่า
เอาหมูเด้งไหม
แล้วก็เอาหมูเด้งสองครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือนุ่มนี่คือหมูนุ่ม
นี่คือ
นุ่มนุ่มนุ่ม
อะไร
เขายังอิ่มอยู่ทำไงดีวะ
จะกินไหมล่ะ
มันต้องขั้นต่ำ4ไม้ขึ้นไป1 2
เขาสี่ไม้กันไปเมื่อกี้เขาหมูเด้งไปสองแล้ว
ปิดเข็มด้วยแล้วกันเนาะ อันนั้นดีกว่า แล้วก็หมูเด้งหนึ่งวางเลย สองเลยนะ
ครับผม
อืม
นี่ระวัง
มันจะได้ไม่มีเส้นไง
ฮะ อร่อย นี่ เป็น ASMR กินชาบูเสียบตับไม้ โอ้
ร้านที่ ส่วนใหญ่ไปสงขลาตอนคืนนะเขาจะฝาก จองมาที่ร้านนี้เลยชาบูเสียบไม้ เพราะว่าพี่แกเปิดดึกมาก ตามคลิปที่บอกไปอะ แกขายตรงสี่แยกเซเว่นน่ะ ถ้าใครไปตามตรงนั้นก็จะไปถูกเลย เปิดดึกมากมีอยู่ร้านเดียวด้วยแถมรสชาติก็อร่อยนะ โอเคด้วยนี่ดูนี่แต่ทั้งหมดแค่45 บาทเอง ยำอร่อยทุกอย่างเลย เฮ้ยมาแบบนี้อารมณ์แบบเอมาปะเอิร์กเอิร์ก กินไปคุยไป
ทอล์กแอนการกินเนี่ย
เอาเลย แบบเนี่ยดูเลย มีหมูดงคิดดูได้กินตั้งหมูเด้งอ่ะ เนี่ย หมูเด้งอ่ะที่แบบในชาบูอ่ะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย45 บาท โอ้โหคุ้มจัดเนาะ ก็ได้ข้าวมื้อนึงนะ ไปอุดหนุนพี่เขาเยอะๆ อร่อยอร่อย บอกเลยว่ากินทุกวันอ่ะ เปล่าโกหก ก็กินบ่อยอยู่นะ นี่ดู โอ้ ไม่เอาหน่อยไม่กินเลย สดทุกอย่าง แม่ค้าก็สวยด้วย แต่น้อยแฟนผมนิดนึงหยอกหยอกหยอก นี่จะเป็นไลฟ์สดนะไม่ได้คลิปอัดไว้นะ อร่อย
มีน้ำซุปนั้นด้วยอะอะไรนะไม่รู้อะสลูปี้
กินตัวปกติเป็นคนกินเร็วมากอ่ะ เนี่ยกินไม่เสร็จเลยปกติแบบไม่เกิน2 นาทีอ่ะหมดอ่ะ นี่คือยังกินอยู่อ่ะ ใช้ช้อนแล้วดีกว่าเพราะว่า ใจกว่า นี่นะ กินข้าวกับพี่หลวงจง ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม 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 อร่อยว่ะ อืม อืม ว่าเหมือน เป็นร้านหนึ่งเลยที่ซื้อบ่อย แนะนำทุกคนไปซื้อได้แม่ค้าปิดดึกอยู่นะเปิดน่าจะเปิดตั้งแต่4-5 โมง ปิดประมาณ ตีหนึ่งตีหนึ่งมั้งรู้สึก เป็นรถเข็นนะที่ใหญ่ๆเลยอะ สี่แยกถ้าใครเด็กสงขลาไปอะสี่แยกเคหะอะมีอยู่ร้านเดียวเท่านั้นแหละแนะนำ อร่อยด้วย อืม ชาบูเสียบไม้น้ำดำ ทีเด็ด อืมอืม อืมอืม อืม อืม เอาแฟนแบ่งให้ด้วยกินไม่หมด เขาให้เส้นเยอะอะ เอามานิดนึง กินช้าก็ไปพอดี อืม อืมอืม อืม อืม ก็แบบใหญ่ๆอ่ะ มะเขือเส้น อืม อืมโอ้ย จะหมดแล้วจะหมดแล้ว อืม หมดแล้ว อืมหมดแล้ว อืม อืมซัดเลย เหรอ อันนี้กินจริงนะไม่ได้แกล้งนะ ก็ดูอร่อยนะ อืม อืม หมดแล้วจ้า นี่ เอ้ย เดี๋ยว ยังไม่ปิด ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รีวิวครั้งแรก อร่อยมากๆ ชาบูเสียบไม้ สี่แยกเคหะนะครับผม เด็กสงขลาไปกินกันเลยนะครับผม แต่ถ้าไม่อยากกินชาบูก็มากินหอยที่ร้านผมได้นะครับ